สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันนี้เพื่อนๆ แหนแดงเอาไว้เลี้ยงปลาเนาะจ้าเนาะ ปาไปเบิ่งนำกัน ตอนที่ทิลีกลับเมืองไทย ทิลีได้อันนั้นไว้เนาะจ้าเนาะ ได้เพาะไว้เนาะจ้า ซื้อกะละมังมาปลูกไว้จ้ะเพื่อนๆ ปลูกง่ายค่ะ แล้วก็แพร่เร็ว อันน้องเขยตักอยู่นี่คือจะเอาไปให้ปลาจ้ะเพื่อนๆ เอาไปเลี้ยงปลาอยู่สระเนาะ ออกดีคักเพื่อนๆ มันนั่นแพร่เร็วจ้ะเพื่อนๆ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อได้เด้อจ้าเด้อ ติดต่อสาวทิลีได้ เดี๋ยวจะวางอันเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้เด้อจ้าเด้อ ติดต่อได้ เอาไปเลี้ยงแล้วก็ให้ปลา เอาไปเลี้ยงปลาเฮาจ้ะเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆสิเฮ็ดเป็นอันแบบไอ้พะยางก็ได้เด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะเนี่ย แพร่หลายคักเพื่อนๆจ้า เอาไปให้ปลาเฮากิน เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ได้เพื่อนๆ ผสมกับฮำเด้อจ้ะ ประหยัดค่าอาหารปลา <laughs> เพื่อนๆจ้า อันน้องเขยว่าเอาไปเรื่อยๆอยู่ว่าซั่น น้องสาวว่าเอาไปเรื่อยๆอยู่ตั๊วว่าซั่นว่า แต่มันก็แพร่เรื่อยๆเนาะ เฮ็ดไว้ประมาณเท่าไหร่ก็ 10 กว่าถังเนาะ 10 กว่ากะละมังเนาะจ้ะ แล้วก็กะละมังน้อยนำ <laughs> ตอนเราไปซื้อถังเราก็ตลกตลกนะ <laughs> หาซื้อถังยากเด้อเพื่อนๆ ถังเขาขายเขาบ่ค่อยใช้กันเนาะ ถังใหญ่ๆ เห็นบ่จ้ะ แพร่เฮ็ดหลายอันอยู่แบบประมาณ 12 13 ถังหรือเปล่า จำบ่ได้ <laughs> ตอนเฮ็ดก็ม่วนๆเด้อพี่น้อง ตอนเอามาใหม่ๆ อันทิลีก็ซื้อเอานำอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะเนาะ นำออนไลน์คือกัน ตอนนี้มาซื้อสาวทิลีได้เด้อเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า